สวัสดีครับพบกับผมชานุคุงแล้วนะครับ ก็มาอยู่กับเกม Goat Simulator ภาคหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาเป็น เท้าแกะเท้าแพะเท้าไฟอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือสเต็ปเท้าไฟนะครับ อุ้ยเจอตุ๊ก แน่แน่แน่ มามาโอ้มา ไม่ชน ชนรถไม่ได้ใช่ไหม รถไม่ชนคนก็ได้อ่ะ ฟิวมาไหนอยู่เนี่ย โจะโจะโจะ เดี๋ยวกูฟิวมาไหนเนี่ย โอ้เมือง เมือง เมือง โอ้ เกิดเป็นแพะนี่มัน เดินดีๆนี่ไม่ได้เลยไงสงสัยต้องเกิดเป็นเพนกวิน โจะโจะ อือฮือ เออ แกล้งตายเผื่อจะมีใครมาสนใจกู เดี๋ยว มันคุ้นๆไหม เฮ้ยอย่าอย่า โอ้โอ้ไม่ ไม่อย่าดึงกูไป โอ้ มึงจะดึงกูไปไหน ไอ้กูเข้า fast travel กูไม่ได้ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 ต้องรู้มิติแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปโผล่ไหน เฮ้ย โอ้ใครบอกเพนกวินบินไม่ได้ ใครมันบอกเพนกวินบินไม่ได้ไอ้ โอ้โหเรียกมาคุยหน่อยดิใครบอกเพนกวินบินไม่ได้ แล้วกูมาทำอะไรนี่เออ เฮ้ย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 รถเอากูไปไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนี่ fast travel โดยแบบ พี่ใจเย็นพี่ ขึ้นรถก่อน เดี๋ยวให้กูได้ขึ้นรถหน่อยเด้อโอ้โห สงสารกูหน่อย สงสารหน่อยเดี๋ยว โอ้ เด็กดึงมาเหยียบซ้ำ นี่มันเดจาวูชัดๆมีเหตุการณ์วน เดี๋ยว เดี๋ยวขออย่าดึงกู ขอร้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยยังไงเนี่ย ช่วยผมด้วย โอ้ย เพลงมันก็บิวเหลือเกิน โอ้ เฮ้ยเกาะไว้เกาะไว้ เกาะไว้อยู่ โอ้ย ไอ้รถมันก็วนอยู่ได้ที่เดิมเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วได้แล้ว นี่คือการ ปลดแบบ ออกจากลิ้นโดยไม่ต้อง เอาลิ้นกลับนะครับอ๋อ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวใจเย็น ค่อยคุยกันก็ได้กูไปละโอ้ย โอ้เกิดเป็นเพนกวินนี่ลำบากนะครับ เออ เกิดเป็นเพนกวินมัน ก็ผิด โอ้ อือฮือ เอาเป็นว่าผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวสเปค คลิปมันจะไม่พอนะครับก็ ถ้าอยากให้ผมมาเล่นอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับส่วนวันนี้ see you again next clip ครับ